สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ในร่ม แล้วก็มีใบสวยงาม ต้นที่อยู่ข้างหน้านี้ก็คืออโกลนีมาเงินเต็มบ้าน ซึ่งหลายๆท่านที่ได้มีโอกาสทำความรู้จักกับอโกลนีมาหลายๆต้นที่มือเย็นสตูดิโอแนะนำไปแล้วนะครับ ก็จะพบว่า สกุลอโกลนีมาเป็นสกุลที่ใหญ่โตมากๆ เนื่องจากว่า เป็นต้นไม้ที่มีพืชพันธุ์เดิมอยู่ในสกุลอยู่ค่อนข้างมากเลย ประกอบกับเป็นต้นไม้ที่สามารถผสมพันธุ์แล้วก็ปรับปรุงพันธุ์จนมีคุณลักษณะเด่นๆหลายๆประการขึ้นมา จึงถือเป็นสกุลใหญ่โตมโหฬารเพราะว่ามีลูกผสมใหม่ๆมาให้เห็น ซึ่งเงินเต็มบ้านก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ สกุลหรือจีนัสอโกลนีมา มีรากศัพท์มาจากคำสองคำก็คือคำว่า aglaos และคำว่า nema สำหรับคำว่า aglaos ก็หมายถึงสว่างหรือแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจน และคำว่า nema ก็หมายถึงเส้นด้าย ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเอาคำสองคำนี้มารวมกันเป็นอโกลนีมา ก็จะหมายถึงคุณลักษณะหรือสันฐานสำคัญของอโกลนีมาเลย ก็คือ มีดอกที่มีลักษณะเป็นจั่นหรือเป็นช่อดอกแบบสปาดิก ซึ่งมีสีขาวสว่างเห็นได้ชัดเจน นี่เป็นคุณลักษณะสำคัญของอโกลนีมาเลย และส่วนดอกแบบสปาดิกนั้นเองที่ ไขความลับว่าทำไมอโกลนีมาถึงมีหลากหลายสายพันธุ์ เพราะว่า เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียบานไม่พร้อมกัน จึงทำให้หลายๆท่านที่เข้าใจในอุปนิสัยนี้นำเกสรตัวผู้ที่มีลักษณะเด่นมาผสมกับเกสรตัวเมียอีกต้นหนึ่งทำให้เราได้ลูกผสมที่น่าสนใจแบบนี้เลยครับ ไปติดตามและรู้จักให้มากขึ้นกับอโกลนีมาเงินเต็มบ้านครับ ก่อนอื่นมือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้อยากจะให้มือเย็นได้ทำความรู้จักกับตัวอโกลนีมาเงินเต็มบ้าน ซึ่งเราได้ทำความรู้จักไปแล้วว่าเขาอยู่ในสกุลอโกลนีมาเหมือนกัน เป็นสกุลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่ร่มรำไร แล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆอีกต้นหนึ่งเลย เราเริ่มต้นทำความเข้าใจจากตัวสันฐานของอโกลนีมาก่อนว่าเขาเป็นต้นไม้ใบค่อนข้างกว้างเลยนะครับ แล้วก็เนื้อใบที่จับดูก็จะรู้ว่าหนามากๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้มีใบสีขาวสว่างมากๆ เพราะเนื่องจากว่าตัวเนื้อใบของเขาเป็นสีเขียวปนขาวจะออกดูสีเงินเงินด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามถ้าหากเราพิจารณาตัวเส้นใบที่มีลักษณะเด่นชัด และประกอบกับตัวเนื้อของใบหรือลายของใบ ก็มีความเด่นชัดของเนื้อหรือลายใบ อยู่ด้วยเช่นเดียวกันถึงแม้ว่ามองผัดผาดมองเผินๆดูไกลๆจะเป็นต้นไม้ที่มีใบออกสีขาวหรือสีเงินแต่เมื่อพิจารณาเข้ามาใกล้ๆก็จะพบว่าเขามีรายละเอียดของเนื้อใบพอสมควรเลยนะครับประกอบกับอโกลนีม่าเงินเต็มบ้านเป็นอโกลนีม่าสายพันธุ์หนึ่งที่มีขนาดใหญ่โตพอสมควร สูงใหญ่กว่าอโกลนีม่าอย่างแสงเงินแสงทอง ก็จึงทำให้ได้รับความนิยมในการที่จะปลูกประดับเป็นไม้กระถางไปตั้งไว้ในพื้นที่อาคารบ้านเรือนที่ได้รับแสงแดดแบบร่มรำไรก็อยู่ได้เป็นอย่างดีเลยเพราะว่ามีใบกว้างทำให้ส่งเสริมความสวยงามของอาคารบ้านเรือนเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ห้องหรือผนังห้องที่มีสีค่อนข้างทึบสักนิดหนึ่งหากนำอโกลนีม่าเงินเต็มบ้านไปวางไว้ในพื้นที่เหล่านั้นก็จะทำให้สีของห้องดูสว่างขึ้นมามากๆเลยครับเรื่องอุปนิสัยในการเลี้ยงดูนั้นก็เหมาะอย่างยิ่งกับการเลี้ยงดูในบ้านเราเพราะว่าอโกลนีม่าหลายสายพันธุ์เลยนะครับส่วนใหญ่แล้วมีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนชื้นของทวีปเอเชียซึ่งแน่นอนนะครับว่าคุ้นเคยกับอากาศในบ้านเราเป็นอย่างดีจึงเป็นคำตอบว่าทำไมอโกลนีม่าหลายๆสายพันธุ์จึงเติบโตได้ดีในบ้านเราด้วยความที่อโกลนีม่ามีธรรมชาติอย่างหนึ่งเลยก็คือจะมีการเจริญเติบโตของทรงต้นที่ยืดยาวขึ้นไปเรื่อยๆและลักษณะดังกล่าวนั้นอโกลนีม่าก็พร้อมที่จะแตกตาข้างออกมาด้วยยิ่งถ้าเราส่งเสริมโดยการตัดยอดเดิมใบอิทธิพลของฮอร์โมนที่ข่มตาข้างอยู่ก็จะยิ่งส่งเสริมให้อโกลนีม่าเงินเต็มบ้านมีการแตกยอดด้านข้างออกมาให้เราเห็นอย่างเด่นชัด และก็จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งทำให้หลายๆท่านที่ปลูกอโกลนีม่าเงินเต็มบ้านอยู่ ถ้าไม่ตัดออกไปขยายพันธุ์ก็จะได้กอที่มีขนาดใหญ่โตมากเนื่องจากมีการแตกออกไปด้านข้างอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับสำหรับทางด้านขวามือที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นเงินเต็มบ้านที่มือเย็นตัดกิ่งออกไปเพื่อทำการขยายพันธุ์และเราก็นำไปใส่ถุงอบไว้ได้ประมาณสักเกือบๆสองเดือนแล้วครับ ก็แน่นอนว่างอกรากแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเปิดให้ดูกัน จากที่ทำเช่นนี้ก็จึงเป็นการยืนยันครับว่าเงินเต็มบ้านเป็นต้นไม้ที่สามารถทำการขยายพันธุ์ ได้ด้วยการปักชำกิ่งเราก็ใช้มีดคมๆในการเฉือนหรือตัดลงไปที่กิ่งเดิมนะครับสามารถที่จะนำกิ่งนั้น ไปทำการปักชำอย่างที่เห็นได้สำหรับท่านที่ไม่มีตู้อบก็ไม่ต้องกังวลแต่ประการใดนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ถุงแบบนี้แหละแล้วก็ปักชำลงไปเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เขางอกรากหรือเปล่า หลายๆท่านที่มีการปักชำแล้วก็ใส่ถุงอบไว้นะครับ เราต้องตรวจสอบอย่างหนึ่งก่อนเลยนะครับว่าตัวถุงอบนั้นเก็บรักษาความชื้นสัมผัสในบริเวณถุงได้อย่างเพียงพอหรือเปล่าเราก็ให้ดูจากไอน้ำที่เกาะอยู่บริเวณผิวถุงก็แสดงว่าเก็บความชื้นได้นะครับถ้าไม่มีไอน้ำอยู่เลยตั้งข้อสังเกตไปสองประการคือหนึ่งความชื้นในนี้ไม่เพียงพอและสอง ก็ ถุงนี้ปิดไม่สนิทนะครับก็ต้องแก้ไขโดยด่วนนะครับ เราก็มาเปิดลุ้นกันดูเลยนะครับ จากการที่เราปักชำไว้ เกือบเกือบสองเดือนนะครับการที่เรามัดใบไว้เช่นนี้ก็มีเหตุผลนะครับก็คือป้องกันไม่ให้ตัวเนื้อใบเนี่ยสัมผัสกับเนื้อของถุงโดยตรงซึ่งความชื้นเหล่านั้นจะทำให้เนื้อใบเน่านะครับเราก็มัดหรือห่อเขาไว้อย่างเงี้ยสักนิดหนึ่ง ซึ่ง ไม่ได้ไปทำลายทรงพุ่มเขาแต่ประการใดนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวพุ่มใบเนี่ยยังคงมีความสวยงามเมื่องอกรากแล้วก็สวยงามไปเลยเห็นไหมครับเนี่ยก็จะมีหลอดใหม่หรือใบใหม่ที่แตกยอดขึ้นมาด้วยนะครับยืนยันว่าอันนี้มีรากแน่นอนนะครับเราก็จะมาแกะให้ดูกันจากตรงนี้เลยนะครับก็หลังจากนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในถุงอบแล้วนะครับพอเขามีรากเดินเต็มกระถางอีกสักนิดหนึ่งก็นำไปปลูกกันครับสำหรับส่วนนี้นะครับกิ่งกิ่งนี้ เขาก็คือกิ่งเดิมบริเวณนี้นะครับที่ถูกตัดหรือถูกเฉือนออกไปจึงทำให้ฮอร์โมนที่เคยข่มตาข้างบริเวณด้านนี้ ก็หมดอิทธิพลลงไปครับจึงทำให้ตาข้างที่อยู่บริเวณนี้ งอกออกมา นี่จึงเป็นคำตอบว่าทำไมแอโกลนีมาจึงมีกิ่งใหม่ๆหรือแตกพุ่มออกไปได้เยอะแยะมากๆนะครับหลายๆท่านที่ปลูกเลี้ยงอยู่ก็จะทราบดี ทีนี้ เราก็จะทำการ ตัด กิ่งนี้ออกไปปักชำอีกทีหนึ่งครับแต่เราก็ทำการตัดแต่งกิ่งเดิมก่อนนะครับเอาใบที่เสียหายไม่สวยงามทิ้งไปนะครับ เฉือนให้ติดบริเวณโคนต้นเลยนะครับจากนั้นเราก็เฉือนลงไปเลยนะครับใช้มีดคมๆไปหั่นง่ายมากๆครับ แบบนี้เลยหากท่านมีปูนแดงก็ทาเพื่อป้องกันเชื้อโรคในการเข้าไปบริเวณผิว นั้นด้วยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ลิดใบครับเอาใบ เอาใบของเขาออกบ้างนะครับ เพื่อลดการคายน้ำถึงแม้ว่าเราจะปักอยู่ในถุงอบก็ตาม แบบนี้นะครับ แบบนี้เลย เนี่ยครับเหลือไว้ไม่กี่ใบนะครับ สามสี่ ใบ วัสดุปลูกหรือเครื่องปลูกที่ใช้ปลูกอโกลนีมาก็ให้คำนึงถึงว่าจะต้องมีอินทรีย์วัตถุอยู่ค่อนข้างมากๆเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตรวมไปถึงเครื่องปลูกนั้นควรจะมีการเก็บรักษาความชื้นได้ดีแต่ก็ต้อง ระบายน้ำและถ่ายเทอากาศได้ดีไปพร้อมๆกันด้วยด้วยเหตุนี้ก็มีแนวทางหรือสองทางเลือกที่ท่านจะปลูกอโกลนีมาเงินเต็มบ้านนะครับประเภทที่หนึ่งเลยก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ดินเลยให้ท่านเพียงใช้แค่กาบมะพร้าวสับ กับอินทรีย์วัตถุในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งกับมะพร้าวหนึ่งส่วนแล้วก็อินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกส่วนหนึ่งคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใช้มาเป็นเครื่องปลูกก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรืออีกสูตรหนึ่งก็คือใช้ดินปลูกด้วยโดยมีส่วนผสมเป็นดินปลูกหนึ่งส่วนอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกหนึ่งส่วนในส่วนสุดท้ายก็ใส่กาบมะพร้าวลงไปอีกสักหนึ่งส่วนเพื่อช่วยส่งเสริมให้มีการระบายน้ำรวมไปถึงการเก็บรักษาความชื้นได้ดีขึ้นด้วย ทั้งหมดก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใช้เป็นเครื่องปลูกหรือดินปลูก รวมไปถึงการใช้เป็นวัสดุในการปักชำอโกลนีม่าเราก็ใส่ดินปลูกลงไปในกระถางนะครับแล้วก็แหวกแหวกแหวกดินลงไปหน่อยนะครับอาจจะใช้ไม้หรือวัสดุแข็งๆก็ได้นะครับ เราก็ใส่ดินลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ กลบ ก่อนจะใส่ถุงอบเราก็มัดใบไว้นะครับเพื่อป้องกันการสัมผัสกับตัวผิวถุง แต่ถ้าท่านมีถุงขนาดใหญ่หรือมีตู้อบก็ไม่จำเป็นต้องทำอย่างที่มือเย็นทำนะครับ แล้วเราก็มัดพอที่เขาจะอยู่ก็เพียงพอแล้วนะครับก่อนที่จะนำไปใส่ถุงอบนะครับเราก็รดน้ำให้เขาชุ่มชื้นอย่างเพียงพอซะก่อน และขั้นตอนต่อไปก็นำไปใส่ถุงอบเดิมครับที่เราปักชำไว้นั่นแหละเป็นการประหยัดนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งขยะให้กับโลกนะครับเราก็เอามาใช้เหมือนเดิม เราก็มัดเขาไว้ แบบนี้เลย เราก็มัดเชือกครับ ให้พออยู่ ป้องกันความชื้นไม่ให้ออกนะครับ มัดให้แน่นสักนิดนึงหลายท่านอาจจะใช้หนังยางก็ได้นะครับ แล้วท่านก็นำไปตั้งไว้ใต้ต้นไม้นะครับ แล้วก็แขวนเขาไว้แบบนี้ทำให้ถุงตั้งขึ้นนะครับแล้วก็ตึงขึ้นนั่นเองแบบนี้นะครับ โดยที่ ตัวพื้นกระถางก็แตะกับดิน เราจะเห็นว่าถุงตึงขึ้นนะครับแล้วก็ การที่ถุงตึง ก็จะไม่สัมผัสหรือสัมผัสกับผิวใบได้น้อยก็ป้องกันการเน่าได้เองครับผมพื้นที่วางกิ่งชำอโกลนีม่าเงินเต็มบ้านนะครับเราก็นำไปวางไว้ในพื้นที่ร่มรำไร แล้วก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำเลยนะครับเพราะว่าเราใส่ในถุงอบเรียบร้อยแล้วในช่วงฤดูกาลนี้นะครับก็คือฤดูแล้งฤดูแล้งก็คือหนาวกับร้อน อยู่ด้วยกันนะครับก็คือเป็นช่วงที่มีปริมาณน้ำหรือความชื้นสัมผัสในอากาศค่อนข้างน้อย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงฤดูหนาวนั้นเป็นช่วงที่มีลมค่อนข้างแรงนะครับในบางพื้นที่การสูญเสียน้ำจะเป็นไปได้มากเลยการปักชำแล้วนำกิ่งชำไว้ในถุงอบหรือตู้อบ ก็เป็นการควบคุมสภาพแวดล้อมควบคุมความชื้นสัมผัสได้ดีมากๆแล้วก็ทำให้มีโอกาสงอกรากค่อนข้างสูงมากเพราะพืชสูญเสียน้ำได้น้อยนั่นเองอโกลนีม่าเงินเต็มบ้านเป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบแสงแดดแบบร่มรำไรที่มีคุณภาพของแสงจ้าพอสมควรจะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีมากๆหลีกเลี่ยงการสัมผัสหรือการได้รับแสงแดดโดยตรงแต่ถ้าท่านจะวางไว้ในพื้นที่ได้รับแดดเช้าอ่อนๆก่อน เก้าโมงเช้าก็เป็นเรื่องที่ดีเลยแล้วก็จะทำให้เจริญเติบโตได้ ดีมากขึ้นด้วยครับ ร่มรำไรแต่ต้องมีคุณภาพของแสงจ้าฟุ้งกระจายจะทำให้เขาเจริญเติบโตดีนะครับการรดน้ำสำหรับอโกลนีมานั้นก็ต้องคำนึงถึง การรักษาความชื้นอย่างเพียงพอได้ตลอดทั้งวันของอโกลนีม่าเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นพอสมควรเลยครับถ้าเรามีเครื่องปลูกที่สามารถรักษาความชื้นได้ดีแล้ว รดน้ำวันละหนึ่งครั้งในช่วงเช้าก็เพียงพอแล้วแต่อย่าลืมว่าลองตรวจสอบอีกสักนิดนึงอาจจะใช้หลังมือแตะลงไปที่ตัว วัสดุปลูกถ้ายังมีความชื้นเย็นๆมืออยู่แล้วก็ก็ถือว่าวัสดุปลูกยังคงมีความชื้นอยู่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของอโกลนีม่าเงินเต็มบ้านครับถ้าหากท่านปลูกเลี้ยงอยู่ในอาคารบ้านเรือนก็แนะนำว่าควรจะต้องมีจานรองกระถาง เพื่อที่จะรองรับน้ำส่วนเกินไปกองอยู่ที่จานรองด้วย และจะช่วยรักษาความชื้นได้ดีมากๆเลยครับสำหรับการใส่ปุ๋ยก็สามารถให้ได้ทั้งปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับสำหรับปุ๋ยคอกสำหรับปุ๋ยคอกก็ใส่สักครึ่งกำมือแล้วก็โรยลงไปบริเวณตัวผิวกระถาง นอกจากนี้แล้วการใส่ปุ๋ยละลายช้าก็ใส่ปุ๋ยสูตร สิบสาม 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 หรือ สิบหก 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 ก็ได้นะครับสักหนึ่งหยิบมือโรยลงไปที่โคนต้นแบบนี้เลยครับเราก็จะพบว่าอโกลนีม่าเงินเต็มบ้านนะครับเป็นต้นไม้ที่มีการทิ้งใบล่างอย่างนี้แหละถ้าเราขาดการดูแลนะครับเขาก็จะเน่าทิ้งไปเองแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเห็นว่ามีใบอื่นๆที่พร้อมจะเสียหาย แล้วก็ทิ้งใบล่างลงไปนะครับวิธีการก็คือเราก็ใช้กรรไกรคมๆตัดลงไปที่บริเวณโคนต้นแบบนี้ แล้วเราก็ตัดแต่งครับในส่วนอื่นๆด้วย กิ่งที่อยู่ด้านใน ถ้าหากแทงเข้าทรงพุ่ม ตัดออกก็ดีนะครับ เพื่อป้องกันการสะสมโรคและแมลง แบบนี้เลยครับนอกจากจะใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเคมี โดยเฉพาะปุ๋ยละลายช้าแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่สามารถจะใช้ได้แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่อยู่ในร่มก็คือการให้ปุ๋ยทางใบครับเราก็สามารถจะใช้ปุ๋ยทางใบสเปรย์ลงไป บนใบได้นะครับ อย่างที่เคยบอกไปว่าการใช้ปุ๋ยทางใบนะครับก็ควรจะใช้ ในช่วงอุณหภูมิประมาณสักไม่เกิน ยี่สิบห้า องศาเป็นช่วงระยะเวลาที่ปากใบกำลังเปิดพอดิบพอดีไม่ปิดนะครับเพราะถ้ามีอุณหภูมิสูงมากกว่านี้ ปากใบก็จะปิดการฉีดพ่น ปุ๋ยทางใบลงไปในช่วงระยะเวลานั้นก็จะไม่ได้ผลครับสักก่อน เก้าโมงถือว่าเป็นเวลาที่ดีมากครับสเปรย์ลงไปครับ ไม่ต้องสเปรย์มากเกินไปนะครับทุก เจ็ดถึงสิบห้า วันก็ได้ผลดีมากๆครับจะเจริญเติบโตได้ดีเลยการดูแลอีกประการหนึ่งนะครับก็คือการทำให้เขามีใบที่เงางามเนื่องจากว่าอโกลนีม่าเงินเต็มบ้านเป็นต้นไม้ที่มีเนื้อใบหนานะครับ หากเราปลูกเลี้ยงไว้ในพื้นที่ร่มรำไรแล้วก็อยู่ใกล้ตัวเราการส่งเสริมให้เขามีใบมันเงามากขึ้นก็จะทำให้ตัวทรงพุ่มดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเราก็สามารถจะทำการเช็ดใบได้ด้วยนะครับหาผ้าสะอาดๆมาเช็ดใบเขาสักหนึ่งรอบแล้วก็อย่าลืมว่าต้องรองมือไว้ที่บริเวณด้านล่างด้วยนะครับไม่ฉะนั้นใบจะหักเสียหายนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำมันมะกอกนะครับเช็ดลูบลงไปนะครับ โดยที่ใช้มือของเรา รองไว้ด้วยนะครับใช้มือของเรา รองไว้ด้วยเช็ดลูบไปแบบนี้ถ้าเราดูใบที่ทำการเช็ดแล้วกับที่ไม่ได้เช็ด เราก็จะพบว่ามีความเงางามแตกต่างกันมากๆครับโรคและแมลงของอโกลนีม่าเงินเต็มบ้านก็ทำนองเดียวกันกับอโกลนีม่าต้นอื่นๆนะครับสามารถถูกเข้าทำลายได้จากศัตรูพืชจำพวกเพลี้ยแล้วก็หนอนต่างๆในการเข้ามากัดกินใบ นอกจากนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดอาการเน่าในจุดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อราแล้วก็เชื้อแบคทีเรียต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบความชื้นหากอยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้นสูงก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาอย่างที่ว่าได้เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นอย่าให้น้ำและความชื้น มากเกินไปนะครับต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มือเย็นก็สวัสดีปีใหม่ส่งความสุขและส่งเงินเต็มบ้านมาให้กับทุกท่านด้วยนะครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร สำหรับท่านที่มีญาติสนิทมิตรสหายที่สนใจเงินเต็มบ้านอยู่แล้วก็ ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ เงินเต็มบ้านแล้วก็บอลดำแบล็กเมจิกขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ